สี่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  ครับ
คิดถึงน้องแมว ย่า
หา เต็มสีมีอะไรเกี่ยวกับอ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
กินแบบ
แท็กลงเลเวลหนึ่ง
อร่อยอร่อย
โอเค สวัสดีคุณผู้ชม Monster Hunter World ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาช่วย SOS Behemoth นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นม่วงหรือจะเป็นอมชมพูนะครับ เราก็จะช่วยทุกอย่าง
อมชมพูมันอะไรครับ
อมชมพูคือมัน
ชมพู่หรือเปล่าครับ
อมชมพูนี่คือมันโดนยางรัดครับผม
อ๋อ
อาจจะเป็นที่ยางกางเกงในมันรัด
ชาม
มันก็เลยออกม่วงๆนิดนึงนะครับ
เอาละช่องกูโดนแบนแน่ๆเลยดูทรงแล้ว
โอ้ผมยังไม่ได้พูดเลยที่มันอันนี้เลยพี่
คอนโมคลัสเตอร์สาม
ที่คนเขาคิดเนี่ย
จอยมาเลยพี่พี่จอยมาเลย
ถ้าจะคิด
Let's go อืมบรรยากาศที่คิดถึง มาเลยครับ โอ้ย
พี่เดี๋ยวผมอะไรอะ
เกี้ยวกาดอะ โอ้ โอ้ย เดี๋ยวจำท่าเองได้ก่อน
ตัวลอย
เดี๋ยวเองโดนแน่
โอ้ยไม่ผิวปลอ
โอ้โห
เฮ้ย
เบมอสนี่มันแพ้อะไรนะ
แพ้พวกเราเนี่ยแหละพี่
หมายถึงท่านะ
ทำไม
หมายถึงท่านะ
อ่อนละไมเข้ามาไวจังวะ
ทำอะไรครับ
จะโดน
อ่า
โอ้โห โอ้ยหลม
เห็นใช่พี่นัตตีล้มว่ะ
เช่
ไปไหนเนี่ย
กระบวนท่าที่หนึ่งอ้าวไอสัตว์มืด หนีไปไหนมันม่วง
มันม่วง
มันม่วง อมชมพู
ชมพูด้วยนะ
ยัง จะไม่จบกับอมชมพู
พี่คิดมากอมชมพูจริงๆนะ
โอ้ยมันแข็ง
เฮ้ยสักล้มอีกไอ้เหี้ยเอามาลุกสวย
โอ้รีโหลดนานจัง
โอ้โหไม่โดนเลย
เอา อาชิเตเตอร์ทำงาน โอ้ยโดนขยี้
หยอด
หลับไหมหลับนะ
จะไม่รับปะ
มือ
เอาเล็กกูรัวไอ้สัส
รัวไปไหน เอ้า
แล้วมันดีดอะไรไม่ได้ด้วยไง
กระบวน
อย่าเช่โดดพร้อมกัน
เฮ้ย
เท่จัดแล้วเงี้ย
ซิงโครไน
ดิงโกลไน
แล้วอยู่มุมกูมุมกูเป็นมุมข้างหน้าไง
อะไรเพื่อนอะไร
โอ้
โคตรคมอ่ะพวกเราไอ้เหี้ยแต่ดูมือมาก็คมว่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยภาคไลท์ไม่ขนามือ ว่าไปนั่นเนี่ยมันมาครั้งแรกรอดแล้วรอด
โยกโยกโยก
แล้วยืนเรียงกัน
มันยืนอัดกันไม่มีที่อยู่ไอ้เหี้ย
ไปม่วงมาแล้วพี่
หืม
เฮ้อต้องมองแล้วล่ะ
อะไรม่วง
อมชมพู
โอ้
<laughs>
เรียกวันเตียวะ ลูกอุกกาบาต
อุกกาบาต
เมทิโอ
อุกกาบาต
อีคิปเมทิโออุกกาบาตที่ขีบหัวแล้ว
คลิปมาแล้ว
คลิปเนี่ย พาลง มุกใต้สะดือตลอดเลย อย่าบอกนะว่า
หลบหลังหินแล้วพี่
วาวาแล้วครับ
อ๋อหายไปสอง
มาแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ้าไม่หลบอ่ะ เอาขึ้นไปเร็วนะเพื่อนกดเร็วเกิน
เอือ
ไม่
ลืมดูมือไอ้อะ ไปดูลูกไอ้สัตว์ไปอยู่บนหัวพอดีไอ้สัตว์ นอน
หลบ
ตายตาไม่หลับอ่ะเมื่อกี้
หลบ
ตายังแดงอยู่เลยอะขนาดตายแล้วแกล้งตายวะน่ะ
นี่คือพิวแท้ฮะ
ไม่ต้องดีด
เออ
มันวิ่งสี่จังหวะห้าจังหวะไอ้เหี้ย
โอ้
น้ำลายแย่ไหลย้อยหยด
หา
อ๋อ
อืมเอาเข้า กำแพงหน่อยไหม
กดพี่ โลสะบัด
อืม โอ้
โอ้ย
ย synchronize แบบโดนโจมตี <laughs> เออกว่าจะโดนทีนึงมึงว่องไวเหลือ เกิน
โอ้ เอ้ยไม่ทัน
อืมเข้าไหมเข้า
จับไหม ได้ขอ หรือจะฆ่าเลยก็ได้
นะ โดนอะไรอีก
มึง
เอา
หลับ
ลม
สะใจเอาสะใจแล้วยังนะ
หลับไปฟื้นไอ้เดวิลโจมงออกไปแล้วเพื่อนซาเวจโจม
มึงลมควันตัวเองเหรอ
เฮ้ยทำไมมึงแกร่งไงวะ เลยเลย
เอาละครับนี่คือ รายการ National Geographic นะครับ ดูนั่นสิครับดูแม่สาวน้อยคนนั้น เขากำลังกระพือปีก
ให้แม่งเหมือนมีปีกเลยวะ
สาวน้อย
อ้าวเดี๋ยว
เดี๋ยว
สาวน้อย
ไม่สนใจด้วย
โอ้ยกูตีกระบาล
โอ้ยแล้วทำไมมันมีกบ มันคือเป็นปีนกำแพงโง่ๆวะตัวนี้ แต่การของพี่มันโดดสองที แสดงว่าบักนี่ปีนไม่เก่ง
กินเก่งอย่างเดียว กินงบประมาณ
ผ้าคลุมปิดสมอง
หรือว่าคุณเป็นสมอง
ผมไม่ใช่หรอกพี่ โอ
โอ้โห้
ย ซ่อมอาวุธวะ
อาจิเตโต้ทำงาน
อะไรเนาะ เอเกินโอ้ยจากการ จะเอาใช่ไหมซุมศูนย์
อืม
Geologist Entomologist
อิคุโมะ
Intermediator Termer ไอฟูเวียฟินฟรี
ไม่เกี่ยว
บอกรัก
อะไรวะ
Detector บอกรักเนี่ย
บอกรักบอกรักอะไร
บอกรัก
บอกรักคุณทุกวันนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะพ่อ
เฮ้ย พี่นาจะมาสักซิงเกิลดิพี่นา
อะไรนะ
สีเหลือง
ฮะ
เออช่างมันเถอะ
เอ็นเล่นบุ๊กอะไรวะ
ภาษาอังกฤษนี่พอจะได้ไหม
สีเหลือง
Yellow
เย้เย่ มะม่วง
Mango
อ้าว
เฮ้ย นายก
อะไรเขา
อะไร
เหี้ยตูสัส
เอา
ตัด
ไม่ของจองพี่ไม่ของจองก็ของจองเดี๋ยว
เกิน
พี่เอาสะใจอันเนี้ย
ไปละเดี๋ยวพี่นอนดีกว่า
เจอกันครั
นอนจริงจังไหมเนี่ยพี่
บพี่
ครับ
โชคดี
โชคดีโชคดีสุขเกษม
สุขเกษมเพลงปีเออขอให้รวยขอให้รวย
ไปนอนเถอะไปนอนเถอะ
อ่ะเอาละครับได้ได้ เห็นอ้ายร้องเพลงพี่ก็ต่อซะอ้าย ก่อนไปพี่ขอเพลงอะไรได้ไหม
อะไรวะ
ไม่ได้ฟังกูเลยไอ้เหี้ย ไม่ได้ฟังกูเลย
ก่อน ก่อนไปพี่ขอเพลงอะไรได้ไหม
เอาเพลงอะไรพี่
ดุด
เราจะทำตามสัญ
ไม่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  ดุดดั่งสาย